สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีพี่อ้อยด้วย
ค่ะ สวัสดีโอ๊ตสวัสดีเพื่อนๆค่ะ
วันนี้พี่อ้อยเป็น ผู้ทุพพลภาพ
ผู้พิการ
<laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมต้องใส่ผ้าแขวนแขวนแขนด้วย
พิการที่ไหล่ตรงเนี้ยตอนเนี้ยจะเจ็บลงมาอย่างนี้ค่ะมันก็เจ็บมาเป็นตั้งแต่สิงหาแต่วันเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันเจ็บเยอะก็เลยเอาผ้าพันคอมาพันไว้
เอ
ตัวเองจะได้ไม่ทำอะไรผีผามจะได้ไม่ขยับเยอะอืม
อ เคยได้ยินไหมว่าเขามีหาหมอออนไลน์อ่ะของอเมริกา เคยไหมอ่ะอันนี้ของจริง
<laughs>
อันนี้ของจริง โอ๊ตอ่ะเคยเข้าไปดูในในเว็บ
เคยแต่ไม่เคยหาเคยได้ยิน
แต่ไม่เคยใช้บริการอ่ะเขาจะเป็นลักษณะว่าคลิกเข้าไปในในเว็บเฉพาะนะ
อืม อืม
เขาจะมี
อืม
อ่ะคลิกเข้าไปต้องการปรึกษา เกี่ยวกับนี้นี้แล้วเขาก็จะคุย โอ๊ตไม่ได้เข้าไปดูแต่เขามีเหมือนแบบตัวอย่างวิดีโอแล้วเขาก็เล่าไว้อะเขาก็จะคุยกับหมอเนี่ยระหว่างคนไข้อ่ะอาการเป็นยังไงอะไรหมอเขาก็จะวินิจฉัยตามอาการ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการป่วยโรคป่วยปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
ทั่วๆไปใช่ไหม
อ่าไม่ได้ร้ายแรงแล้วหมอเขาก็จะเขียนใบสั่งยาให้เขาก็คง
อืม อืม
ส่งกันทางอีเมลหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ๊ตก็ไม่รู้นะเออ
เออเขาก็จะส่งไปให้ที่ร้านยาของเราแหละเออ
ใช่ใช่โอโอก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ไม่ต้องไปหาหมอถึงที่แล้วก็
อืม อืมอืม
เสียค่าบริการก็เพิ่มเติมอย่างนี้นะ <laughs> มาเกี่ยวกับสายฝอของเรา เคยไปดูเป็นข่าวหลายปีแล้ว
อืม
หาไม่เจอ
อืม
พยายามหาอยู่หาไม่เจอว่าจะไปดูให้ว่าเออมันมีจริงแต่งงานออนไลน์อันนี้เอาเอาคุยแบบเอาคุยแบบของจริงก่อนนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะคุยแบบที่ไปเจอข่าวที่มันไม่ใช่จริงเป็นยังไงแต่งงานออนไลน์ของจริงเนี่ยตอนที่โอ๊ตรู้ใหม่ๆอ่ะโอ๊ตก็เอ้ยดีจังเลยอ่ะมีแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม อืม อืม
แล้ววันนี้ก็หาข้อมูลก่อน
แล้วให้ให้ทำเอาทำไหมให้ทำทำไหม
ถ้ามันต้องทำต้องทำนี่ไงฟังก่อนจะเล่าให้ฟังมันเป็นของจริงเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนที่รู้เนี่ยไม่แบบรู้ว่ามันมีวิธีการทำแบบนี้ที่ต่างประเทศแต่รู้ว่ามันมีที่ประเทศไทยวิธีทำแบบนี้แต่ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นการทำออนไลน์ด้วยมาพี่อ้อยฟังก่อนพี่อ้อยฟังก่อนอย่าเพิ่งสงสัย <laughs> แล้ววันนี้โอ๊ตก็
อืม อืม เอ้า ไม่ได้เหรอ อืม อืม อืม
หาข้อมูลเมื่อเช้านี้ตอนนี้บ้านเรามันบ่ายแล้วนะแล้วก็
อืม
ให้น้องในกลุ่มที่คุยกันอยู่เนี่ยว่าเออเนี่ยแต่งงานออนไลน์ของจริงมันเป็นแบบนี้นะแต่ที่พี่โอ๊ตพูดไปก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ของจริงมันเป็นอย่างนี้พี่อ้อยน้องคนนึงเขามาหาสามี ตอนนั้นยังเป็นแฟนกันอยู่เขาเป็นแฟนกันมานานแล้วนะเขาไม่ได้แต่งงานอะไรกันมันเป็นช่วงโควิดพอมาช่วงโควิดเนี่ยคือน้องไม่รู้หรอกว่าสามีมีเซอร์ไพรส์ให้พาไปแต่งงาน
อืม
น้องแค่บอกว่าเออหนูก็ลางานมาสามเดือนจะมาอยู่กับแฟนเพราะว่าโควิดอ่ะทำให้แฟนต้องกลับเพราะจริงๆอ่ะเขาอยู่ไทยด้วยกัน
อืม อืม
แล้วพอช่วงโควิดอย่างเงี้ยมีการปิดประทงประเทศ แฟนก็เลยต้องกลับมาอเมริกา แล้วมันนานมากเขาก็เลยมีจังหวะว่าเออ ลางานได้เพราะเขาทำงานออนไลน์ได้ไงพอปรากฏว่ามาถึงเนี่ย แฟนบอกว่าฉันมีเซอร์ไพรส์ฉันไปจองแพ็กเกจอันนี้ไว้เขาก็เอามาให้นางดู มันเป็นแพ็กเกจแต่งงานที่ลาสเวกัสแต่น้องเนี่ยอยู่อีกรัฐหนึ่งน้องไม่ได้อยู่ลาสเวกัสแล้วน้องก็ส่งลิงก์มาให้ดูว่ามันเป็นแพ็กเกจแบบนี้ คือครั้งแรกอะที่ดูเนี่ยโอ๊ตไม่ได้แปลกใจ เพราะว่าที่ไทยมี ที่ไทยเขาจะเป็นลักษณะที่มีแพ็กเกจไปจอง ส่วนใหญ่จะเห็นที่โรงแรมเขาจะมีบริการสำหรับชาวต่างชาติ อยากจะไปใช้สถานที่บรรยากาศสวยๆประเทศไทยอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีญาติไม่ต้องมีอะไรเลย เขาก็จะจัดพิธงพิธีมีแต่คู่บ่าวสาวต้องเอาตัวเองไป แล้วก็อยากจะแต่งชุดไทยไหมหรืออะไรก็ไปเช่าเอา อันนี้คือการแต่งงานที่โอ๊ตคิด แต่สิ่งที่น้องเพิ่มเติมขึ้นมา มันคือการแต่งงานออนไลน์ ทางคนจัดงานเนี่ยเอาเป็นบริษัทละกัน ที่รับจัดงานเนี่ยเขาบอกว่าวันที่จัดงานเนี่ยนะ ไม่มีแขกห้ามให้แขกเข้าในสถานที่พื้นที่ที่เขาไปใช้ ที่เขาไปใช้ไม่ใช่ไม่ใช่โบสถ์นะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆห้องจัดงานเลี้ยงได้ อาจจะเป็นโรงแรมหรืออะไรสักอย่างนึงโอ๊ตโอ๊ตจำไม่ได้แล้ว เพราะมันมันหลายปีแล้ว แล้วเขาจะมีลิงก์มาให้ เขาจะมีลิงก์เหมือนเหมือนเรา StreamYard กันอะว่ากำหนดวันที่เท่าไหร่ เขาก็เอาลิงก์มาให้คู่บ่าวสาว อยู่เอาลิงก์เนี้ยไปให้ญาติอยู่ มันดูได้ทั่วโลกเลย เพราะมันออนไลน์เหมือนกันไง เออ โดยที่ไม่ต้องไปร่วมในพิธี แต่มันเป็นไลฟ์สดตอนที่เขาทำพิธีแต่งงาน น้องก็บอกเฮ้ยดีว่ะพี่โอ๊ตรู้แต่ว่าเขามีแพ็กเกจแบบนี้ที่ประเทศไทยก็มี แต่ออนไลน์แบบเนี้ยไม่รู้เลยว่ามันมีดีจังเลยโอ๊ตก็บอกอย่างนี้เขาก็บอกพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตว่างไหมวันที่หนูแต่งอย่างนี้พี่โอ๊ตช่วยอ่านวิดีโอให้หนูหน่อย เพราะว่าตอนที่เขาแต่งเขาทำอะไรไม่ได้ไง เพราะมันก็ต้องอยู่ในพิธีถูกไหมโอ๊ตก็เลยบอกเอ้ย พี่ติดสอนอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องอีกคอมนึงไว้ให้ละกันโอ๊ตก็อัดไว้ให้เขานะ แล้วพอเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมาบ้านเงี้ยโอ๊ตก็ส่งลิงก์วิดีโอให้น้องเขาอะน้องเขาบอกพี่โอ๊ตเพื่อนหนูที่ไทยอะมันอัดไว้ด้วยแหละ หนูว่าดีใจมากเลย แล้วก็มีคนอัดไว้ให้แม่ดู อันนี้คือแต่งงานออนไลน์ของจริง อย่างที่เว็บไซต์เว็บไซต์ที่โอ๊ตหามาเนี่ย เป็นภาษาไทยนะ แต่ไม่ได้อ่านรายละเอียดนะมากนะว่าดูเออแบบเนี้ยเออมันมีจริงเว้ยแต่งงานออนไลน์คือ ตัวคู่บ่าวสาวต้องเจอกันและอยู่ในพิธีแต่งงาน โดยที่แขกน่ะ ไม่ต้องไปร่วมงานก็ได้ ก็เข้ามาดูไง ตามวันเวลาที่เขากำหนดอย่างแต่ ที่มันไม่จริง มันปลอมอ่ะ
อืม
ความไม่เฉลียวของคนที่ถูกหลอก ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงหลอกฝ่ายชายหรือฝ่ายชายหลอกฝ่ายหญิงมันเกิดขึ้นได้ทั้งสองแบบ ก็มีการคุยจีบกันป้อนความหวาน
อืม
อ่ะ เราแต่งงานกันแล้วกัน ไม่ต้องไม่เคยเจอกันนะ แบบเนี้ยแบบ อ่ะเธอฉันฉันสวมแหวนให้เธอนะจ๊ะ
อืม
สวมแหวน แล้วอาจจะแบบสัญญากันว่าเดี๋ยวจะส่งแหวนไปให้หรือใดๆอย่างนี้ เดี๋ยวจะส่งสินสอด
<chuckles>
ถ้าสมมติมีสินสอดก็คงสัญญากันว่าจะส่งสินสอดไปให้ใดๆอย่างนี้
อืมอืม
ก็คือเสร็จสรรพ เป็นสามีภรรยากันแล้ว
อืม
ยังไงอะ และอีกอันหนึ่ง อันนี้ ที่พี่อ้อยเคยบอกอะ พี่อ้อยเคยบอกว่าเป็นผัวเมียกัน เพราะมีอะไรกันแล้วทางออนไลน์
อืม
ยังไงอะ
อืม
มันไปมีกันได้ยังไงทางออนไลน์ ขนาดเอา
อืม
เอาของเขา <laughs> ไปกระแทกกับจออะ
<chuckles>
มันยังไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม
<laughs>
การมีเพศสัมพันธ์ทางออนไลน์เหรอ <chuckles>
มันไม่ใช่ไหม มันจะเป็นการเรียกว่าเป็นสามีภรรยากันเนี่ย มันต้องทางกฎหมายถูกไหม ไม่พูดถึงการมีเพศสัมพันธ์นะ
ถูก
ไม่เป็นพฤตินัยก็ได้
อืม
อย่างคู่โอ๊ตกับกับเนี้ย
อืมอืม
ถึงแม้เราจะไม่มี
อืม
ไม่มีการสัมพันธ์ทางกายกันเลยอะ เราก็ได้ชื่อว่าเป็นสามีภรรยา
อืม
เพราะเราจดทะเบียนสมรส เราไม่มีงานแต่งนะเราไม่มีงานแต่ง
อืม อืมอืม
อันเนี้ยมันเป็นการ โอเค เราจดทะเบียนกันนะ อ่า เราเป็นสามีภรรยากัน
อืม
ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยคือสามีภรรยา
อืม
แต่การที่คุณ
อืม
สำเร็จความใคร่ <laughs> ซึ่งกันและกันผ่านทางหน้าจออ่ะ
อืม
แล้วคุณเรียกว่า
มันมันเป็นเรื่องตลกมากกว่า <chuckles> มันเรื่องเล่นมากกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรดี
มันมี มัน มันมีนะพี่อ้อย มีคนเขามาบอกเลยว่า เออเนี่ย เราเป็นผัวเมียกันแล้วล่ะ
อืมไปเชื่อเขา
อ้าว แล้วไปเจอกันแล้วเหรอ บอก ไม่ไม่เคยเจอกันหรอก
โอ้
แต่เราอะเป็นผัวเมียกันแล้ว
อ๋อ
ฟังแล้วแบบอืม
อืม จดทะเบียนก็ไม่ได้จดนะแต่ว่า
<laughs>
<chuckles> มโนเอาเอง <chuckles>
ที่มาพูดเนี่ย ไม่ได้บอกให้คุณที่ฟังแล้วก็ บ้าหรือเปล่า ตลกจังเลย คุณคนที่เขาคิดแบบนี้มีจริงๆ
อืม
มีจริงๆ เพราะว่าเคยมีคนมาเล่าให้ฟังนานแล้ว นานแล้วมากๆ
อืม
เนี่ยแหละถึงบอกว่าเขาเรียกหนูอะว่า
อืม
wife เหรอ <laughs> แล้วเคยเจอเขาแล้วเหรอ ไม่เคย
อืม
อ้าว แล้วไปเป็น wife เขาได้ยังไงอะ
อืม
ก็เราก็มีอะไรกันทางออนไลน์ ผัดกันดู เออ ใครที่คิดแบบนี้นะคะ
อืม
ออนไลน์อ่ะ มันไปเป็นอะไรแบบที่เราพูดถึงไม่ได้ เราไม่เคยเจอตัวแม้กระทั่งมีคนมาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยคุยกับฝรั่งอยู่สองประเทศสองคน
อืม
เขาก็บอกว่าก็คบกันอยู่ แล้วก็ถามว่าคบกันเจอกันแล้วเหรอ ไม่เคยยังไม่เคยเจอใครสักคนเลยอ่ะ
อืม
คบเลยสองคนตกลงเป็นแฟนเรียบร้อย
อืม อืม เป็นแฟนกันซะละ
สำหรับโอ๊ต อ่า โอ๊ตว่าสำหรับโอ๊ตอะนะ ถ้าไม่เจอกันเลยอะไม่เรียกคบ เรียกคุย
อืม
แล้วการที่เราจะตกลงเป็นแฟนกับใครอะสำหรับโอ๊ตนะสำหรับโอ๊ตเน้นก่อน <laughs> คือคุณจะคิดยังไงเรื่องของคุณไงเรื่องของคุณ นี่มาพูดให้คุณคิดไงว่าสำหรับโอ๊ตเนี่ย
อืม
โอ๊ตจะอยู่บนความเป็นไปได้
อืม
เป็นไปได้นั่นคือ รูปธรรมที่จับต้องได้เว้ยไม่ใช่นามธรรม ไม่ใช่อะไรนะพี่อ้อย
อืม
อะไรนะ
มโน
<laughs> เออ ไม่ใช่มาโด นะ คือคุยกันน่ะ
อืม
มันคุยคนก็ได้ แต่การที่
เรียกว่าคบหาดูใจได้แต่ไม่ใช่
มันก็ไม่คบหรอกพี่
ไม่ใช่
อยู่ในออนไลน์คบยังไง
พูดคุยพูดคุยเพื่อทำความรู้จักเออทำความรู้จักเออพูดคุยทำความ
มันคือคุยเอ อใช่ คบหาดูใจออนไลน์ยังไง ไม่เคยเจอกัน
อืม
ใช่ไหม มันจะคบหาได้ไง ไม่เคยเจอกันอะมีแฟนสองคน
อืม
เคยเจอกันแล้วยัง ไม่เคยเจอใครเลย
อืม
เป็นแฟนได้ไงอะ
อืม
ผู้ชายสัญญา ผู้ชายขอแล้วให้เป็นแฟน คุณคิดยังไงไม่รู้ แต่ถ้าคุณฟังโอ๊ตแล้ว แล้วคุณไปฉุกคิด แล้วคุณเปลี่ยนใจ แล้วคุณวิเคราะห์พิจารณา
อืม
โอ๊ตดีใจกับคุณนะ แต่ถ้าคุณไม่เห็นด้วยเรื่องของคุณนะ เรื่องของคุณ เพราะมันชีวิตคุณ ผู้ชายที่ไม่ดีอ่ะ เขาก็จะให้คำพวกนี้หวานๆ ถูกไหมพี่อ้อย ฉันชอบเธอจัง
อืม
เธอสวย เธอถูกใจฉัน
อืม
เธอเป็นแฟนฉันได้ไหม ฉันเรียกเธอว่า my girlfriend ได้ไหม
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ได้ไหม ฉันเรียกเธอ my girlfriend ได้ไหม ถ้าเป็นคนที่ ชอบดีใจอย่างเงี้ย เขาก็ได้เลยจ้ะแต่สำหรับโอ๊ตอะ
อืม
no ไม่โอเค การที่ใครมาเรียกโอ๊ตว่า girlfriend สำหรับโอ๊ตมันเป็นการมีสิทธิในตัวเราอะเป็นคนที่สามารถที่จะ
เราไม่ได้ให้สิทธิ์
เออสามารถที่จะ
อืม
มามีสิทธิ์บางสิ่งบางอย่างในตัวเราได้ เราไม่ให้สิทธิ์เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอคุณตัวเป็นๆเลยคุณจะมาเหมาว่าเราเป็น
อืม
girlfriend คุณไม่ได้ เราไม่โอเค
เพราะเจอกันเราอาจจะไม่ชอบก็ได้อืม
ใช่ คือสำหรับโอ๊ตอะเราห่วง เราห่วงตรงนี้ ถ้า you อยากเรียก I อะ girlfriend นั่นหมายถึง girl เว้นวรรค friend แปลว่าเพื่อนเฉยๆ
อืม
แต่ถ้า girlfriend เขียนติดกัน แปลว่าแฟน ถ้าเขาพูดมาเราอาจจะเล่นลิ้น
อืม
ถ้าภาษาอังกฤษเราพอคิดได้ you หมายถึง girlfriend คือ friend friend woman ใช่ไหม ไม่ใช่ relationship ใช่ไหม ถ้าเขาบอกว่าใช่ friend woman ก็ช่างเขาไป แต่ถ้าเราไม่สบายใจในคำมันฟังเหมือนกันเนี่ย you ไม่ต้องเรียก
อืม
I girlfriend นะ you เรียก I friend เฉยๆก็พอ
อืม
คือมันฟังแล้วมันแสลงอะคือการที่คุณจะคบกับใครอะนะออนไลน์อะคือมันต้องแยกอย่างนี้ถ้าพูดขำๆสนุกสนุกอะพูดไปเถอะแต่ถ้าจะเอาจริงจังอะมันไม่ make sense อะสำหรับโอ๊ตอะมันไม่ make sense เลย
ถ้าซีเรียสมันไม่ใช่เออถ้าเป็นเอ้ยเราอยากจะหาฝรั่งเป็นแฟน
เออ
มันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่ ถ้าเขาชอบเรานะโอเคเราอาจจะชอบเขาแต่ถ้าเขาชอบเราจริงๆเขาต้องมาหาเรา
ขนาด
ต้องมามีการสัมผัสกันอืม
ขนาดคนที่เขาไปเจอกันแล้วสองสามครั้งทำกิจกรรมใช้เวลาร่วมกันไปกินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกันแล้วเนี่ยอันนี้เอากรณีแรกไม่ได้นอนด้วยกันนะแต่ไปเจอกันหลายครั้งถูกใจชอบมากนะบางคนเขายังคุยโอ๊ตฟังเลยว่าพี่โอ๊ตหนูก็ยังไม่คบเขาเป็นแฟนนะเพราะมันยังมีอะไรที่มันยังมันยังค้างคาอยู่กับบางคนหนูก็ไปนอนกับเขาแล้วไปอะไรกับเขาแล้วล่ะพี่แต่หนูก็ยังไม่คบเขาเป็นแฟนอยู่ดีนะ
อืม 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 อืม
เพราะมันก็ยังมีอะไรที่มันยังไม่ชัวร์อันนี้คือคนที่แบบเขาเขาก็จริงจังในความสัมพันธ์ของเขาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ายังไม่เคยเจออ่ะแต่คบกัน คบกันยังไงอ่ะคือเรื่องของคุณไงแต่ความความคิดของเราคือ คุณไม่เคยเจอกันแล้วคุณคบกันยังไงพี่อ้อยนะเป็นเพื่อนแต่เป็นเพื่อนออนไลน์นะพี่อ้อยไม่ใช่เพื่อนตัวจริง
เออ เออเออใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ เออ
แต่เมื่อก่อน
หาโอกาสมานานยังไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัสตัวกันสักที
ใช่ อ่ะอันเนี้ยยังเป็นแบบเป็นเพื่อนออนไลน์ไม่ใช่เพื่อนตัวจริงเจอตัวจริงอาจจะแบบเออไม่อยากคบมึงแล้ว
อืม อืม
<laughs> ก็ได้ถูกไหม
อืมเพื่อนออนไลน์ยังเลือกเลยเนาะยังเลือกเลยคนนั้นไม่เอาคนนี้ไม่เอาเออคนเนี้ยแหละฉันจะคุยแต่กับคนเนี้ยแหละ
แต่ ขนาดมีคนมีคนก็เข้ามาหาเราเยอะอย่างอายกตัวอย่างแล้วกันคือเมื่อก่อนนะพี่อ้อยก็เป็นคนคิดคิดอะไรดีก็เยอะนะแต่เวลาคิดอะไรไม่ดีนางก็แบบคิดน้อย <laughs> คิดน้อยไปนิดนึงเวลาคิดอะไรในในทางไม่ดีแต่ที่คิดดีๆอ่ะนางก็มีเยอะพอนางมารู้จักโอ๊ตเนี้ยนางก็เริ่มแล้วไอ้การที่แบบบางทีมีคนมาเยอะแยะเยอะแยะเออพี่อ้อยก็อยากจะช่วยเขาว่าพี่อ้อยสงสารเขานั่นนี่ไปใช่ไหมแล้วปรากฏว่าพอมันมีเข้ามาเยอะมากเยอะมากอย่างเงี้ย
อืม อืม
โอ๊ตก็บอกพี่อ้อยพี่อ้อยใจดีอ่ะดีแล้วแต่พี่อ้อยต้องคิดไปในอนาคตด้วยว่าถ้าพี่อ้อยเออได้ได้ช่วยตลอดอ่ะมันจะมีจุดจบไหมอ่ะแล้วมันก็งานเข้าใครอ่ะงานเข้าพี่อ้อยไงอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็แบบบางทีพี่อ้อยก็บ้างแบบหัดปฏิเสธบ้างพี่อ้อยสงสารเขา
อืม อืม อืม
<laughs> สงสารตัวเองก่อนไหม <laughs> อย่างเงี้ยมันก็มันก็มีอ่ะคือบางทีอ่ะโอ๊ตก็นึกนะเอ๊ะ หรือตัวเองจะคิดเยอะหรือเปล่าเป็นคนไม่ดีไหมไม่โอ๊ตไม่ใช่คนไม่ดีนะแต่โอ๊ตอ่ะ
อืม
ป้องกันเอาง่ายๆนี่คือหวงแหนความสงบ <laughs> ในชีวิต เพราะถ้ามันมีอะไรเข้ามา
หวงแหนความเป็นส่วนตัวเออ
มันก็ไม่เชิงส่วนตัวนะพี่อ้อย เพราะว่าสิ่งที่สิ่งที่เราทำกันอยู่เงี้ยสิ่งที่โอ๊ตทำมา
อืม อืม
ช่วย
อืม
แนะนำเปิดให้คนเข้ามาในกลุ่มเรา แต่ไม่ให้เข้าส่วนตัวมาถ้าเข้าส่วนตัวรับไม่ไหวเพราะเข้ามาในกลุ่มคนที่เขาไม่โอเคเขาก็ออกไปตอนไหนก็ได้
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นส่วนตัวมันลบกันไม่ได้ไลน์มันไม่มีให้ลบ
อืม
มันมีแต่ให้ลบข้อความแต่มันลบออกไปเลยจากระบบมันลบไม่ได้ไลน์อ่ะเพราะเคยแล้วลบแล้วแล้วอยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาอีก
อืม อืม
แต่ในกลุ่มอ่ะคือใครจะเข้าจะออกแล้วแต่เพราะในกลุ่มมันไม่ใช่ส่วนตัวไงมันไม่มันไม่แบบปักใจว่าเออจะมาลบใครหรืออย่างอีเมลอันนี้ลบได้นะถ้าเพื่อนอยู่ใน
อืม อืม
list อีเมลแล้วนานๆไม่ได้คุยกันเงี้ยเราก็ลบทิ้งแม่งเลย <laughs> อย่างเงี้ยลบได้แต่แต่ไลน์ส่วนตัวเนี่ยเคยลองแล้วมันลบไม่ได้คือมันลบ
อืม เออไม่เคยลบเออไม่รู้
คือมันแค่หายไปเฉยๆอะแต่ถ้าเราไปขุดมันขึ้นมามันยังอยู่
อืมอืม
ถ้าเป็นในส่วนตัวเลยอะเพราะหลายคนอะ
อืม
ไม่ไม่ได้คุยอะไรกันแบบรู้จักกันอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆอะไม่มีบางทีไปดูเอ๊ะคนนี้ใครวะอย่างเงี้ยมันได้แค่แบบซ่อนเอาไว้อะลบเลยแบบให้มันหายไปเลยอะไม่ได้
อืม
วันดีคืนดีมันก็โผล่มา
อืม อืม
อย่างเงี้ยถึงไม่ให้ไงความส่วนตัวทีนี้เวลาโอ๊ตทำอ่ะโอ๊ตต้องเกรงใจใครไหมอ่ะเวลาใครเขามาพูดอะไรมาถามอะไรแล้วบางทีมันก็ไม่เข้าหูเราเพราะเราพูดกับเขาไปแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจในสิ่งนั้นเราก็ไม่สนใจเขาแล้วเหมือนกันเงี้ยโอ๊ตถึงบอกบางทีอ่ะโอ๊ตก็ไม่ใช่แบบเป็นคนดีอะไรในสายตาคนอื่นมากนักหรอกแต่ตัวโอ๊ตอ่ะโอ๊ตรู้ตัวโอ๊ตไม่ได้คนร้าย
อืม อืม
<laughs> โอ๊ตไม่ได้คนร้ายเลย แต่ว่าก็ต้องระวังแล้วก็มีขอบเขตในการที่จะรับอะไรเข้ามาหรือมีคนเข้ามาเพื่อความสงบมันไม่ถึงกับเป็นส่วนตัวหรอกอย่างที่บอกอะพี่อ้อยเพราะส่วนตัวถ้ามันส่วนตัวโอ๊ตคงไม่มาทำอะไรตรงเนี้ยมันแค่ให้มันมีความสงบเราไม่โอเคกับทุกคนอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดเงี้ยพี่เขาให้
อืม อืม อืม
เขียน โปรไฟล์ภาษาอังกฤษ
อืม
โอ๊ตก็บอกพี่ถ้าให้โอ๊ตเขียนอะโอ๊ตคิดตังค์นะแค่เขียนโปรไฟล์เฉยๆคิดเท่านี้ ถ้าให้เข้าไปดูด้วยอย่างเงี้ย ที่เท่านี้เดือนนึงถ้าไม่ต่อก็ไม่ต้องอย่างเงี้ยเขาบอกเออไม่เป็นไรหรอกพี่อ่ะพอจะพูดจะอ่านได้แต่พี่เขียนไม่เก่งเขียนโปรไฟล์เฉยๆอย่างเงี้ยเขาก็โอเคพอโอเคเสร็จปุ๊บก็โทรคุยกันรายละเอียดใหม่แล้วโอ๊ตบอกเขาอ่ะสิ่งแรกอ่ะพี่เขาบอกว่าคุณเขียนมาเลยเดี๋ยวพี่โอนให้
อืม อืม อืม
โอ๊ตไม่รอเดี๋ยวบอกพี่ ตกลงพี่จะให้โอ๊ตเขียนใช่ไหมอ่านี่เรียกว่าที่บัญชีแม่พี่โอนมาส่งสลิปมาให้โอ๊ตก่อนทำไมโอ๊ตต้องทำแบบนี้แต่พี่เขาเข้าใจนะทำไมโอ๊ตต้องทำแบบนี้ทำไมต้องให้โอนก่อนเพราะคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าโอ๊ตอะเป็นคนไม่ดีก็ได้แต่โอ๊ตไม่สนใจนะเพราะว่าเคยไงเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้อะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่เห็นแม้แต่เงา
อืม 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 อืมเออมีสารพัดใช่
เออ เราบอกแล้วอะอะไรที่ทำไม่คิดเงินคือไม่คิดเงิน แต่อะไรที่คิดเงินอะเราก็แล้วโอ๊ตอะ
อืม
ไม่เป็นคนหน้าบางนะ แล้วก็ไม่ใช่คนหน้าหนาในการทวงเงินนะ
อืม
มันเป็นข้อตกลงไหม
อืม มันเป็นสิทธิ์ของเรามันเป็นสิทธิ์ของเราเออ
เออ มันเป็นข้อตกลง แล้วนี่คือทุกสิ่งที่พูดนี่คือออนไลน์หมดเลยนะ
อืม
ไม่เจอไข่ตัวเป็นๆเลยนะ
อืม อืม
มันเป็นออนไลน์หมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะคิดว่าใครเป็นแฟน เป็นสามีภรรยา เป็นเพื่อน <laughs> เพื่อนจริงๆในชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
โดยที่คุณไม่เคยเจอเขาเลยอ่ะ โอ๊ตไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โอ๊ตบอกให้คุณคิดดีๆ แล้วแต่เหมือนเนี่ย เหมือนที่บอกแบบ
อืม
ไอ้เป็นสามีภรรยาออนไลน์เนี่ยแบบ อืมยังไงวะ
เออบางเรื่องมันเป็นได้ออนไลน์อ่ะเออโอนเงินอย่างเงี้ยมันเป็นได้แต่บางเรื่องมันไม่ใช่
<laughs>
มันคิดยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> เป็นสามีภรรยาออนไลน์ เออ เราเป็น เราได้กันแล้วค่ะออนไลน์อ่ะ
อืม
ยังไงอ่ะ <laughs> มันได้กันยังไงอ่ะ <laughs> มันได้กันคือความหมายนิยามของการได้กันคือยังไงคะ คุณพี่ <laughs> ผู้อาวุโสผูกบอกมาดิ เอาแบบนิยามของการได้กันจริงๆอ่ะ เป็นยังไง
ไม่เคยทำก็เลยไม่รู้
ไม่เอาเป็นจริงๆ ของจริง ของจริงได้เสียเป็นสามีภรรยากันในความเป็นจริงอ่ะ
<laughs> นะ
ของมนุษย์
แล้วจริงๆไอ้การการเป็นบอกว่าเป็นเขาเขาเป็นสามี ของหนูค่ะหนูเป็นภรรยาเขาค่ะมันก็ไม่ใช่ถึงกับต้องได้เสียบางคนก็ไม่ต้องได้เสีย
นี่ไงตอนตอนแรกๆอ่ะ
แต่มาใช้ชีวิตด้วยการจดทะเบียน
นี่ไงตอนแรกเลยอ่ะ
เออ อืมอืม
ไม่ได้ได้เสียกันนะ จดทะเบียนสมรสเลย
อืม นะเออมันก็เป็นแหละ
ใช่ <laughs> แล้วมาได้เสียกันที่หลัง
อืม
ก็ ก็เกือบจะไม่ได้อ่ะ <laughs> ทำไม่เป็น <laughs> เกือบจะไม่ได้แล้วก็เกือบจะไม่เสีย
อืม อืม
เพราะไม่เป็นเงี้ย
อืม
เออ มัน แต่มันเราเป็นสามีภรรยาก่อน จดทะเบียนก่อน
อืม
โอ้โห เอาเรื่องตัวเองมาขายแบบไม่ไหวว่ะ
อืม
แต่อยากให้รู้ไงว่าในความเป็นจริงอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ใครที่คิดแล้วทำให้คนอื่นที่เขาไม่ได้
อืม
เขาไม่ได้อยากจะมา มา มาบอกให้คุณฟังแบบโอ๊ตเนี่ย เขาก็จะมองไปว่าคุณโง่ ใช่ไหม
อืม
คิดไปได้ยังไง เอาสมองส่วนไหนคิด เนี่ยที่เขาพูดพูดกันเยอะแยะเลยอ่ะ โอ๊ตไปอ่านมาคอมเมนต์น่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ทำไมถึงพูดคำว่าโง่และเอาสมองส่วนไหนคิดออกมาคุณจะได้รู้สึกไงว่าเวลาคุณไปเจอคนเหล่านี้ที่เขาอ่ะไม่ได้จะมาบอกแนะนำอะไรคุณ แต่เขาเนี่ยจะพูด
อืม
อย่างนี้ให้คุณเลย เพราะคุณจะได้สำนึก
อืม
คุณจะได้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณทำน่ะมันไม่โอเค ในกลุ่มคนที่เขามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนเขาปฏิบัติและยอมรับหรือเปล่า
อืม อืม
อย่างเงี้ยนะ อันนี้เราพูดถึง พูดถึงจุดนี้นะ เราจะไปพูดถึงอย่างอื่นเพราะบางคนอาจจะบอกว่า
อืม
แหมก็ฉันจะทำแบบแตกต่าง
อืม แต่ถ้าเป็นความสุขของเขาก็ทำไปเถอะไม่ได้เสียพลังงานส่วนตัว
แต่มันจะเสีย
เพราะว่าทุกอย่างเป็นออนไลน์
อ่าแต่มันจะมันจะเสียเสียรู้เสียรู้ให้กับ
แล้วมันมันก็เป็นมันก็เป็นเอ่อเรื่องการสร้างความสุขให้ตัวเองแบบเฟกเฟกอ่ะ
อันนี้อันนี้เราไม่ห่วงไงพี่อ้อยถ้าเป็นความสุขเฟกๆแต่มันจะไปผูกพันกับเสียรู้ให้กับมิจฉาชีพเอาสิ่งเนี้ยมาใช้
เพราะมันไม่ได้จะอยู่กับตัวเองตลอดไป อืม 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 อืม
ประโยชน์
อืม
จากคุณที่คุณน่ะไม่ได้ไปทันเขา
อืม อืม
สมมติ
อืม
ว่าบอกว่าพี่อ้อย เราอะเป็นเพื่อนแท้กันถึงแม้เราไม่เคยเจอกันเลยอย่างเงี้ย
อืม
พี่อ้อยพี่อ้อยช่วยเซ็นค้ำประกันซื้ออันนี้ให้ให้โอ๊ตหน่อยได้ไหมสมมติพี่อ้อยก็ได้ได้เลยโอ้พี่อะเห็นโอ๊ตมานานแล้วถึงแม้จะไม่เจอกันพี่ก็รักโอ๊ตเชื่อใจว่าพี่ก็เซ็นแก๊กมาโลกก็เชิดไปเลยเพื่อนกันไหม
อืม
<laughs> เพื่อนกันเจอตัวรู้จักกันมันยังเกิดเลยถูกไหมไอเหตุการณ์แบบเนี้ยที่เชิดอะและไอเนี้ยไม่เคยเจอเลยรักอะไรเขาเยอะนักหนาไหม
อืม อืม
พูดให้ฟัง <laughs> แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เจอคนดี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 อันเนี้ยดีใจกับคุณไปด้วยแต่เราพูดให้ไป
อืม
ฟังแล้วก็เอาไปคิดเอาเองนะคะเราไม่ได้มาห้ามใครหรือมาขัดใครเหมือนที่พี่อ้อยบอกไงเออถ้ามันเป็นความสุขของคุณก็ว่าไปแต่ในความเป็นจะว่าความเป็นจริงโอ๊ตไม่รู้ว่าความเป็นจริงมันจะเป็นคำที่ถูกไหมเอาเป็นว่าในสิ่งที่ผู้คนปกติทั่วๆไปหรือความนิยมที่คนยอมรับปฏิบัติต้องเป็นคนสองคนน่ะเจ้าสาวเจ้าบ่าวที่ตกลงกันเนี่ยมันต้องมาเจอกันก่อนแต่ถ้าจะออนไลน์คือไอ้คนที่เป็นแขกมาออนไลน์แต่งงานและการที่จะเป็นสามีภรรยาทางพฤตินัย
อืม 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 อืม
มันต้องโจ๊ะพึมพึมสัมผัสผิว <laughs> ไม่ใช่หน้าจอ
อืม
ว่าจบแล้วด้วยความบันเทิงอ่ะพี่อ้อยสรุปแบบมีสาระ
อืม สรุปแบบสาระ
เออสรุปอะไรดี
เวลาที่ไปเจอแบบนี้เนี่ยถ้ามันเป็นความสุขของคุณแล้วคิดแล้วมันมีความสุขก็ทำไปแต่เชื่อเถอะว่ามันไม่ได้ถาวรมันก็เป็นสุขที่วันหนึ่งคุณก็คงจะคิดว่าทำไมไม่มาหาเราจริงๆทำไมไม่มาแต่งงานกับเราจริงๆ อเมริกากับไทยอ่ะอยู่คนละซีกโลกคนละฟากเลยไกลที่สุดจากไทยเนี่ยมันยังมีการไปมาหาสู่แต่งงานกันได้พี่อ้อยกล้าพูดเพราะว่าอย่างตอนเจอคุณลุงอ่ะภายในหนึ่งเดือนอะคุณลุงก็บินไปหาพี่อ้อยเลยอะโดยที่คุณลุงไม่เคยบินออกนอกประเทศคุณลุงไม่เคยมีพาสปอร์ต แล้วมันถึงได้มีวันนี้ที่เรามาแต่งงานกันอันเนี้ยเป็น logic เป็นความจริงแต่ถ้าเป็นภาพที่เราสร้างขึ้นมาเองแล้วมันทำให้เรามีความสุขก็ให้เตรียมใจไว้นิดนึงว่าวันหนึ่งอะไอ้สิ่งที่มันสร้างขึ้นมาเป็นมโนภาพและความสุขอะมันก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเรามันอาจจะหายไปยกเว้นว่าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะมาหาเราแต่มันก็ไม่ควรจะนานจนเราเอามาคิดแล้วก็เอามาสร้างภาพด้วยตัวเราเอง
จบสวย ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ
<chuckles>
แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนด้วย
ขอบคุณโอ๊ตค่ะ
ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
อืม
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ